สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟ้องสามีหนิง แซนเอาจริง ฟ้องจิน สามีหนิง หลังคอมเมนต์แรง ลั่นทุกคนต้องได้รับความยุติธรรม แซนวิสาพัฒน์หนึ่งในผู้ต้องหาคดีแตงโม โพสต์ภาพคู่กับกระติกอิสริน อดีตผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมผ่านอินสตาแกรม ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ด้านคู่สามีภรรยา จินจริน หนิงปณิตา ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวด้วย เช่นกัน ฝ่ายสามีของหนิงใช้ถ้อยคำรุนแรง ก่อนมีข่าวออกมาว่าแซน พร้อมทนายความจะไปแจ้งความจิน ฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาที่สน.ท่าข้าม ล่าสุด สามสิบ เมษายน แซนโพสต์อินสตาแกรมรูปภาพคอมเมนต์ของจินจริน ระบุว่า ตัวจริงนั่งรถตู้สบายใจจัง ส่วนตัวปลอมเดินเล่นแถวบึง แถวสวนสาธารณะ หรืออาจจะเป็นที่มาของสองตัวนี้ พอดีเอาไปคนละชื่อ พร้อมกับข้อความฟ้องสามีหนิง ระบุว่า แซนอโหสิกรรมให้ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย ใช้คำพูดแบบนี้แรงเกินไป แซนเคยทำอะไรให้หรอคะ เรื่องที่เกิดขึ้น คุณทราบข้อเท็จจริงหรือเปล่า ถึงกล้าต่อว่ากันขนาดนี้ และสิ่งที่คุณและภรรยาได้กระทำต่อแซน โดยการโพสต์รูปเพื่อให้คนอื่นต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรง แซนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำต่อเพื่อนมนุษย์ ทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ